ยินดีต้อนรับกับ สาวๆ และก็ทุกท่านเลยนะคะ อีกมิติหนึ่งนะคะที่อยากจะมานำเสนอนะคะ วันนี้ก็ ร้านนะคะที่ครูนิกกี้ทำอยู่ร้านสปาหน้านะคะ กับสาวๆที่อยากจะดูแลนะคะ ดูแลผิวหน้าแล้วก็ปรับโครงหน้านะคะ เรามาดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศบริเวณหน้าบ้านนะคะ และเราจะเข้าไปดูว่านะคะ ในบ้านสามารถที่จะให้บริการได้ยังไงได้บ้างนะคะ อันนี้ใช้ที่บ้านนะคะเป็น work at home นะคะ อันนี้นะคะจะว่าบอกว่ามี เตียงนะคะ มีเตียงนะคะ ในการที่จะดูแลนะคะ ได้ยินเสียงดนตรีใช่ไหมคะ ดนตรีบำบัดด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ครูนิกกี้อยากจะบอกว่าใครที่อยากจะมาปรับโครงหน้านะคะ โดยใช้ฝ่ามือกับครูนิกกี้นะคะ เปิดรับเลยนะคะ บริเวณแต่ก็มาเช็คก่อนนะคะว่า safe ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าในยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่จะต้องมีการ safe กันนะคะ ก็เป็นการ เรียนทางออนไลน์ด้วยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ทุกรูปแบบสะดวกแบบไหนนะคะ หรือสนใจทำเป็นอาชีพเรียนนะคะ ศาสตร์การนวดหน้านะคะ ยินดีเลยกับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ บริเวณจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ใกล้เคียงสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ